สวัสดีเพื่อนชาว stepgeek ด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับการสัมผัสนะฮะครั้งแรกนะฮะของ oppo A39 ฮะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นรายการที่พยายามทำเพื่อทุกคนอย่างแท้จริงนะเพราะว่ามีใครอยากดูอะไรก็พยายามไปหามาให้อย่างเท่าที่จะมีตังค์ฮะเนื่องจากว่า oppo A39 ตัวนี้เนี่ยมาในราคาที่ไม่แพงเลยฮะสำหรับ oppo A39 ตัวนี้ฮะมาพร้อมกับราคา 6,490 บาทนะฮะราคาปัจจุบันก็ตีซะประมาณ 6,500 บาทนะฮะก็ถ้าจะให้พูดกันแบบสั้นๆก็อารมณ์คล้ายๆกับ F1s ลดขนาดหน้าจอลง นะฮะนิดนึงนะฮะ body ข้างหลังเป็นพลาสติกนะฮะประมาณนี้นะเกิดว่าดูแบบง่ายๆนะฮะตัวนี้มีจุดเด่นอยู่ที่กล้องหน้าเหมือนเดิมฮะกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้มีขนาดพิกเซลอยู่ที่ 1.4 ไมครอนนะฮะมาพร้อมกับ Beautify 4.0 ด้วยก็คือเหมือนเดิมเน้นกล้องหน้าฮะ Oppo Style นะฮะ ในวันพูดถึง Oppo ปุ๊บทุกคนพูดถึงกล้องหน้าหมดนะฮะตัวนี้มีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งด้วยที่อยากให้ทุกคนได้รู้กันนะฮะในสำหรับการที่เราจะสัมผัสแรกเริ่มกันอุ้ยหลุดหมดนะฮะ ไม่เป็นไรฮะข้างในยังเรียบร้อยดีนะฮะสำหรับหัวชาร์จที่ทำออกมาแบบดูดีมีสกุลมากนะฮะ ตัวนี้จะเป็น5โวลต์1แอมป์นะฮะไม่ใช่ชาร์จไวแต่อย่างใดมีหูฟังให้นะฮะฟิล์มกันรอยติดมาให้แล้วนะฮะและแน่นอนฮะในนี้จะต้องมีเคสให้ฮะ1อันเหมือนเดิมและคู่มือที่เราทำไมครับทุกคนอ่านกันเป็นประจำนะฮะโอ้เรียกว่าถ้าไม่อ่านนี่ใช้ไม่เป็นเลยนะ เรียกว่าอ่านกันทุกคนเลยทีเดียวสำหรับทีเด็ดนะฮะของ oppo A39 ของเราเนี่ยนะฮะก็จะเป็นแบบนี้ฮะท่าน จะเห็นว่าสามารถใส่ได้2ซิมนะฮะและสามารถเพิ่ม Memory Card ได้ด้วย โดยไม่ต้องถอดซิม2ออกนะฮะก็แปลว่าเราสามารถใส่ซิมได้2อันพร้อมกันและใส่ Memory Card ได้อีก1อันโดยไม่ต้องเลือกนะฮะอันนี้โอ้โหหลายๆคนชอบเลยเห็นปุ๊บโอ้โหหลงรักนะฮะณจุดนี้หลงรักเลยนี่คือ oppo A39 นะฮะเบื้องต้นนะฮะหน้าตาแบบนี้จะบอกว่าข้างหลังนี่เหมือนตัว A57 เป๊ะๆเลยฮะดูไม่ออกเลยทีเดียวแต่ว่าตัวนั้นจะมีสแกนลายนิ้วมือฮะอยู่ด้านหน้าถ้าเป็น A57 ตัวนี้จะไม่มีสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหน้านะฮะนี่ถือว่าเป็นจุดอ่อน นะฮะจุดหนึ่ง ของรุ่นนี้เท่านั้นเองสำหรับใครที่อาจจะต้องการการสแกนนิ้วเนี่ยก็อาจต้องข้ามตัวนี้ไปนะฮะไปเล่น F1s หรือไปเล่น A57 นะฮะซึ่งโอเคมาก A57 นี่เป็นมือถือขนาดกลางที่เป็นแบรนด์ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะฮะก็สำหรับตัวนี้นะฮะ oppo A39 นะฮะเราจะทิ้งไว้แค่นี้ก่อนให้ดูนะฮะตัวอย่างเป็นเบื้องต้นนะฮะตัวนี้เป็นจอ HD ขนาด 5.2 นิ้วนะฮะ CPU เป็น MTK 6750 นะฮะมาพร้อมกับ Android 5.1 นะฮะตัวนี้อย่างที่บอกว่าจุดเด่นเลยนะฮะก็คือกล้องหน้านะฮะเน้นไปทางกล้องหน้าแบบชัดๆเลยนะฮะกล้องหน้านี่แบบเน้นเห็นๆเลยแล้วก็แน่นอนที่สุดนะฮะมาพร้อมกับการใส่2ซิมโดยไม่ต้องเลือกนะฮะสามารถเพิ่ม Memory Card เข้าไปเป็นช่องที่3ได้เลยนะฮะเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะมาพร้อมกับ Android 5.1 นะฮะเป็น Color OS นะฮะเวอร์ชัน3.0 นั่นเองนะฮะก็เป็นรุ่นที่ออกมาเหมือนกับย่อขนาด A1s ให้ลดลงนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวรีวิวนะฮะเทปหน้ามาดูกันว่าจะน่าสนใจอะไรยังไงบ้างนะวันนี้ก็ให้ดูหอมปากหอมคอประมาณนี้ละกันนะฮะนี่คือ oppo A39 ฮะ